โอเคทุกคนวันนี้นะครับผมพาทุกคนมาที่หน้ารมย์รวินท์คลินิกสาขาเซ็นทรัลชิดลมนะครับ วันนี้มาทำ Thermage คือแพนนะมีความสงสัยมานานแล้ว เพราะว่าเคยทำ Ulthera มานะครับ แล้วก็ได้ยินมาว่าเลเซอร์ยกกระชับอะก็จะมีอยู่ สอง อันที่ดังๆ ก็คือ Ulthera กับ Thermage วันนี้เราอยากมาลองว่าเฮ้ย Thermage มันมีข้อดีข้อจำกัดยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็มีพี่หมอออยรอเราอยู่ข้างในนะครับที่จะคอยแนะนำคอยให้คำชี้แจงต่างๆนะครับว่าสิ่งที่ผมรู้สิ่งที่ผมฟังมาสิ่งที่ผมอ่านมาเนี่ยมันจริงมันถูกแค่ไหนแล้วใครบ้างที่เหมาะกับการยิง Thermage นะครับวันนี้ผมยิงแน่ๆแต่ยิงกี่ช็อตยิงตรงไหนบ้างปัญหาหน้ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันครับ พี่หมอออยแนะนำตัวหน่อยครับ
โอเคค่ะ พี่หมอออยนะคะ ทุกคนจะได้ยินชื่อว่าพี่หมอออย พี่หมอพาสวยนะคะทำงานอยู่ที่รมย์รวินท์คลินิกค่ะทุกคน พี่ออยก็มีเพจของตัวเอง ทุกคนอาจจะแบบพอเคยเห็นบ้างเนอะก็จะมีเพจทั้งเอ่อเรียกว่า
ครับ
Facebook ก่อนเริ่มต้นนะ
ครับ
Facebook เพจพี่หมอพาสวยนะคะ
อืม
มี TikTok YouTube นะคะ ไอ จี ก็จะตามพวกงานต่างๆ ก็จะเป็นดรออยอรุณี อันนี้แอบแบบบอกว่าเราก็แบบเป็น Board of Dermatologist ให้ทาง L'Oreal Paris ด้วยอ่าก็จะมี
อันนี้ไม่เคยรู้
เอออันนี้เป็นงานประจำก็เลยจะทำงานกับน้องๆที่เป็น
อันนี้ไม่เคยรู้ โอเค
influ ดาราอย่างเงี้ยก็จะเจอพวก
ครับ
consult ต่างๆเงี้ยเยอะมาก
อ่ะวันนี้จริงๆคือเรามาทำ Thermage ครับอย่างแพนอ่ะหน้าเป็นอย่างเงี้ยควรทำอะไรบ้างถ้าไม่ไม่ไม่หมายถึง Thermage อย่างเดียวนะหมายถึงมีอะไรที่น่าทำไหม
โอเค พี่ออยจะชอบ base on แบบอายุก่อน เพื่อเราจะมาดูว่าอะไรจำเป็นไม่จำเป็นแบบเรียบเรียงปัญหาก่อน
ครับ
เพราะว่าถ้าเราประเมินชั้นผิวถูกปุ๊บอะน้องจะรู้เลยว่าน้องจะใช้เครื่องมืออะไรในการที่จะแก้ปัญหา
ถ้าวันนี้แพนทำ Thermage
อ่า
มันช่วยอะไรได้บ้างไหมครับกับหน้าที่อาจจะมี fat ไม่เท่ากันหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค จริงๆแล้วอย่างนี้ค่ะ ต้องบอกว่าหัตถการทุกตัวนะ คือไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือไหนก็ตามอ่ะถ้าเราเลือกทำอย่างถูกต้อง คือเรียกว่าเลือกทำเป็นเฉพาะคนนะไม่ใช่ว่าทำวิธีเดียวกันทำนี้เท่ากันทำนี้เท่ากันอย่างเงี้ย
อือฮึ
มันก็จะไม่ได้เห็นผลอะไรที่แบบว่าเรียกว่ามีประโยชน์สูงสุดสำหรับเราอ่ะอย่างแรกพูดก่อน fat ดูไม่เท่ากันนิดนึงอ้าวนี่ Thermage ก็แอบเก็บรายละเอียดได้
ก็น่าจะได้ อ๋อ
ใช่แล้วก็ยังสามารถที่จะแบบเก็บเขาเรียกว่างานผิวดีกว่าการผิวก็คือแบบว่าทำให้ผิวเราเนี่ยดูมีคอลลาเจนขึ้นเรียกว่าใช่มันฟูแล้วมันก็มีความดูกระชับ
ครับ จะดูฟูขึ้น
ตั้งแต่หลังทำประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเห็นได้เลย
จริงๆแล้วยาชาเนี่ยมันช่วยให้เราหายเจ็บจริงไหมครับหรือว่าจริงๆแล้ว
อืม อืม
ทาไปงั้นแหละให้สบายใจ
จริงๆ Thermage อะเทียบกับตัวเองอะพี่หมอว่าไม่ค่อยต่าง
ยิง Thermage เนี่ยหลายคลินิกมีหลายราคามากเลย
โอเค
ทีเนี้ยราคาที่ถูกมากๆเนี่ยมันมีอะไรต้องระวังไหมครับ
ก็คือเอาเป็นว่ามันอะมี rate หลายอย่าง คือบางทีเนี่ยก็มาดูว่านอกจากตัวเครื่อง
ครับผม
ถ้าเครื่องจริงอาจจะดูว่าคนยิงเป็นใคร
อ่า
อ่าเป็นพนักงานไหม หรือว่าเป็นคุณหมอ คุณหมอประสบการณ์เยอะไหมหลักการการยิงวิธีการยิง
ครับ
การวางหรือการแปะยาชา มีส่วนช่วยมากเลยทำให้คนไข้รู้สึกแบบดีขึ้นในระหว่างทำ
อืม การยิง Thermage เนี่ยเราสามารถใช้ชีวิตต่อได้เลยไหมครับหรือว่าหน้าจะแดงจะบวมขนาดไหน
โอเค เอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าน้องแบบว่าไม่ได้เป็นคนที่แบบผิวแพ้ง่ายเป็นคนที่แบบไปแพ้อะไรมาหรือว่าไปทายาชาแล้ว
ครับผม อ่าฮะ
burn อะความแดงอาจจะมีแค่แป๊บเดียวอะหลังทำอาจจะห้านาทีสิบนาทีแล้วแต่เพราะมันคือความร้อนที่อยู่ใต้ผิว
อ่าฮะ ครับผม
ถ้าเราเป็นคนแดงจากความร้อนง่ายเราก็อาจจะแดง
อ่ะสุดท้ายเลยดีกว่า
อืม
หน้าอย่างแพนเนี่ยคุณหมอควรจะยิงกี่ช็อตดีครับ
เอาจริงๆนะคะของน้องก็คือพื้นที่ในการยิงก็ไม่ได้เยอะ <laughs> แล้วปัญหาในเรื่องของแบบความตกหย่อนคล้อยอ่ะเอาจริงๆมันไม่ได้มันยังไม่ได้มีมากเลยเพราะว่าของน้องเป็นคนที่โครงกระดูกชัดเพียงแต่ว่าผิวอาจจะมีเรื่องของแบบโอเคนิดการกระตุ้นคอลลาเจนนิดนึงมีรูขุมขนกว้างบ้างแล้วก็มีเรื่องของ
ไม่เยอะมาก
fat หรือว่าเรียกว่าตกหล่นนะนิดหน่อยด้านข้างข้างหนึ่งมากกว่าอีกข้างเราอาจจะปูในลักษณะของการ rejuvenation เนอะก็อาจจะทำเป็นในลักษณะของแบบหัวน้อยที่สุดแล้วกันเท่าที่มันจำเป็น
น้อยสุดเท่าที่จะน้อยได้
ใช่เท่าที่มันจำเป็นเพราะคิดว่าแค่นี้มันเหมาะสำหรับเด็กอายุแบบ ยี่สิบสามสิบหัวนะคะที่เราจะใช้ในวันนี้อันนี้ก็คือเอฟ
อืม อืม
แอล เอ็กซ์ ที่เราเมาส์มอยไปหัวสีม่วงนะคะแล้วก็หน้าจอที่เป็นทัชสกรีนนะคะ
ครับ อืม โอ้โหคำนั้นคือใช่เลย
ใช่ไหมแหลมไปน่ากลัว
ร้อนและแหลมปลายอืม
สักพักมันก็อาจจะรู้สึกเย็นขึ้นเรื่อยๆคือเหมือนตัว cooling อ่ะมันก็จะแบบใช้เวลานิดนึงในการที่จะแบบรู้สึกเย็นๆเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อุ้ย
เจ็บไหมร้อนแสบเนาะ
อืม
แสบไหมอืม
ไม่ได้ถึงกับไม่เจ็บไม่ได้แบบสบายเลยค่ะ
เราจะลองเพิ่มความแรงของการสั่นแล้วลองดูว่าอาจจะเจ็บน้อยลงไปอีกไหม
อ่าได้เอออันนี้น้อยลงเลย
อ่าโอเค
มันจะเหมือนกับความรู้สึกแหลมปลายมันจะลดลงแต่ผมว่าถ้ามียาชาเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยอะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นเนอะเดี๋ยวเราจะได้รู้
แต่อันนี้ไม่มียาชาผมรู้สึกเย็นน้อยมากนะแต่ถามว่าเย็นไหมเย็น
<laughs> เออนี่ไงจริงๆอ่ะเราเห็นเลยนะดูแก้มฝั่งนี้กับดูดูเนื้อตรงนี้จริงๆข้างนี้เดิมอ่ะแก้มเราจะเยอะกว่านะแต่ตอนนี้มันถูกลิฟต์ขึ้นเป็นแนวเรียวละ
อืม อืม อ่า
เนี่ยอันนี้หมอมาแทบจะไม่รู้สึกเลยนะ
อ่ะความรู้สึกไม่เย็นอย่างที่คุณหมอบอกจริง
เออไม่รู้สึกอะไรเลย
เออไม่รู้สึกความเย็นนะครับแล้วก็ความสั่นน่ะเหมือนมาแต่เสียงแต่ว่าความแหลมปลายเนี่ยมีนะแต่จะเหลือประมาณสัก
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์
มันดูเท่ากันขึ้นนะทุกคนแอบรู้สึกแบบโดยเฉพาะในจอแบบว่า
อ่ะ
ในในจอคือในกระจกที่เรามองเออไม่รู้สึกว่าแบบแก้มฝั่งเนี้ยมันดูแบบแน่นมันดูลิฟต์ขึ้นนิดนึงแต่วันนี้สิ่งที่ได้คือจะบอกว่าแน่นอนคอลลาเจนดีขึ้นผิวดีขึ้นรูขุมขนจะต้องแบบใช้เวลานิดนึง
อืมอืม ครับ อือฮึ
ให้คะแนนความเจ็บเท่าไหร่ดีเต็มสิบเจ็บสุดๆ
ถ้าเต็มสิบ ผมว่านะสักสี่ห้า
โอเค
จริงคืออ่ะ
ถือว่าให้ความจริงละ
หัตถการถ้าเกิดมีใครที่แบบไปฉีดอะไรมาก่อนอะรีจูรันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อโอเค
ว่าเจ็บกว่าอันนี้มันแบบมันแค่แบบปึ๊บนิดนึงแค่มีสะดุ้งมีร้อน
จริง คือถ้าพี่หมอมองว่าการที่เราเริ่มต้นทำอายุน้อยมันก็ดีแล้วมันก็เป็นข้อหนึ่งที่เราไม่ได้ต้องทำบ่อยๆนะการหัตถการพวกนี้เราสามารถแบบทำเพื่อป้องกันระยะยาวแล้วเราดูตามปัญหา
ครับ อือฮึ วันนี้ขอบคุณพี่หมอออยมากนะครับ
ยินดีนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ
แล้วติดตามกันตอนหน้านะคะ
ตอนนี้ยิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่เจ็บ นะครับ แล้วก็ตอนนี้หายแดงเรียบร้อยแพนคิดว่าใช้ชีวิตได้ปกติ แต่ว่าด้วยความที่แพนยิงไม่ได้เยอะมากนะครับ คือยิงอยู่ สามร้อยช็อต ถ้าเกิดใครมายิง หกร้อย เก้าร้อย อะไรเงี้ย ก็อาจจะมีความแดง มีความบวมกว่านี้แล้วแต่ผิวแต่ละคนด้วย แต่ก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่าจริงๆแล้วการยิง Thermage ไม่จำเป็นต้องทายาชาก็ได้ เพราะว่าไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะครับ พอยิงเสร็จแล้วต้องบอกว่าค่อนข้างประทับใจ เพราะว่าหน้ามีความยกขึ้นนะครับร่องแก้มก็จะดูเล็กลง อันนี้ทันทีเลยประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลที่ optimum จริงๆอ่ะประมาณสัก สี่ถึงแปด สัปดาห์ก็คือ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแปะรูปให้ดูแปะตรงนี้แล้วกันข้างๆนี้นะครับ นี่คือรูปหลังจากผ่านไปหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็จะไม่ลงทันทีนะ ก็จะเป็นหนึ่งเดือนหลังจากที่เรายิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจอยากมายิง Thermage แบบนี้นะครับ ก็มาที่รมย์รวินท์คลินิก สาขาเซ็นทรัลชิดลมได้ สาขานี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าแยกออกมาจากห้างเลยนะครับ ก็อยู่ที่บริเวณที่จอดรถชั้นสี่ ก็ลองขึ้นมาสาขาใหญ่กว้างขวางนะครับ มีเครื่องมือครบครันแน่นอนนะครับ ก็ฝากด้วยคลิปหน้านะครับ แพนจะพาไปทำอะไร ฝากติดตามช่อง Prepan ด้วยนะครับ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ